สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung ค่ะ ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะคะ อยู่ที่ ซอยหนองกะพร้อ3หมู่ที่2บ้านหนองกะพร้อตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นี่คือเวลา 6:30 ใกล้ๆจะทุ่มหนึ่งนะคะ อยู่ณใจกลางสวนมะยงชิดของ Sayrung เลย ซึ่งพื้นที่ตรงที่ Sayrung ยืนแล้วก็ถ่ายท้องฟ้าให้เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ Sayrung จะทำโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้มีโอกาสมานอนดูดาวแบบนี้เลยค่ะ ได้มีโอกาสมานอนดูดาวแบบนี้ค่ะ สิ่งที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้คือ inspiration คือแรงบันดาลใจของ Sayrung ที่ทำให้ Sayrung เนี่ยอยากจะแบ่งปันความงดงามของธรรมชาติ ยามค่ำคืน ผ่านสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญ แล้วก็คุณจะได้นั่งอยู่บนระเบียงของโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณแล้วก็ชมสิ่งนี้ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ Sayrung อยากจะทำโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณบนดินแดนสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญแห่งนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คือมันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่ว่า วันพระมันเลยมาแล้ว แล้วอันนี้ก็คือขึ้นข้างแรมแล้วค่ะ ดูสิคะ พระจันทร์ข้างแรมแบบใกล้ๆวันพระนะ มันก็ยังสวยขนาดนี้ อ๋อไม่ใช่ข้างแรมสิ พระจันทร์7วัน8ค่ำ8ค่ำมันวันที่20วันนี้วันที่23ก็พระจันทร์8ค่ำ8ค่ำ20 21 9ค่ำ22 10ค่ำ23ก็11ค่ำวันนี้11ค่ำค่ะ วันนี้ขึ้น11ค่ำพระจันทร์สวยมากสวยอย่างเงี้ยค่ะ พระจันทร์กับดาวศุกร์อยู่คู่กันค่ะ นี่คือพระจันทร์นี่คือดาวศุกร์ค่ะ อยู่คู่กันที่เหลือก็เป็นดาวที่กำลังขึ้นนะคะ สวยมาก Sayrung จนแบบว่าถึงแม้ว่ากล้อง Sayrung จะถ่ายได้ไม่สวยนะ แต่ก็อยากจะแชร์ให้รู้ว่าเนี่ยค่ะ มันคือความงดงามของบ้านสวน Sayrung ก็เลยอยากจะทำโฮมสเตย์แอนด์คาเฟ่บ้านสวนของคุณนะคะทำระเบียงไว้ให้คุณมานอนชมจันทร์เลยค่ะ Coming soon ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญ แล้วก็น้ำหวาน Sayrung ให้ Sayrung แล้วก็เดี๋ยว Sayrung จะ Coming soon เลยปีหน้าจะพยายามหาเงินมาดำเนินการก่อสร้างให้ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ